ความสงบ หลายคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อตามหามัน บางคนเดินทางไกล บางคนหนีผู้คน บางคนเปลี่ยนงาน เปลี่ยนเมือง เปลี่ยนความสัมพันธ์ เพียงเพราะเชื่อว่า ถ้าได้อยู่ในที่ที่เงียบพอ ใจจะสงบเอง แต่ในค่ำคืนที่เงียบที่สุด กลับยังได้ยินเสียงใจตัวเองดังยิ่งกว่าเดิม เสียงของความคิด เสียงของความกลัว เสียงของคำถามที่ไม่เคยได้คำตอบ แล้วความสงบที่เราตามหา มันคือปลายทางของชีวิต หรือแท้จริงแล้ว มันเป็นเพียงทางผ่าน ที่เราต้องเรียนรู้จะเดินไปพร้อมกับมัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ธรรมะเหนือกาลเวลา สถานที่แห่งการฟังธรรม เพื่อเข้าใจความจริงของชีวิต ผ่านคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ไม่เคยเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ขอให้ทุกท่านตั้งใจฟัง ด้วยจิตที่สงบ และเปิดใจให้ธรรมะได้ทำงานในหัวใจของเราอย่างแท้จริงครับ ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่เคยมีคำว่า จงแสวงหาความสงบให้ได้ตลอดไป แต่มีคำว่า รู้เท่าทันจิต และเห็นตามความเป็นจริง เพราะความสงบไม่ใช่สิ่งที่จิตจะยึดไว้ได้ และไม่ใช่สิ่งที่ใครจะครอบครอง แม้แต่พระอรหันต์ก็ไม่ได้อยู่ในภาวะสงบแบบนิ่งตลอดเวลา แต่ท่านไม่ทุกข์กับความไม่สงบนั้น ตรงนี้เอง คือจุดที่หลายคนเข้าใจผิด เรามักคิดว่า ถ้าใจยังวุ่นวาย แปลว่ายังปฏิบัติไม่ดี ถ้ายังมีความคิด แปลว่ายังไม่ก้าวหน้า ถ้ายังรู้สึก แปลว่ายังไม่พ้นทุกข์ แต่แท้จริงแล้ว ปัญหาไม่ใช่ความไม่สงบ ปัญหาคือการไม่ยอมรับความไม่สงบ ลองสังเกตตัวเองดู เวลานั่งสมาธิ แล้วใจฟุ้ง สิ่งที่ทำให้ทุกข์ ไม่ใช่ความคิด แต่คือความรำคาญที่มันไม่สงบ เวลาชีวิตมีปัญหา สิ่งที่ทำให้ใจหนัก ไม่ใช่เหตุการณ์ แต่คือความคาดหวังว่า ชีวิตควรจะสงบกว่านี้ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ย่อมเป็นไปตามเหตุปัจจัย ความสงบก็เช่นกัน มันเกิดจากเหตุ และดับไปตามเหตุ ถ้าเราพยายามทำให้มันคงอยู่ เรากำลังทำตรงข้ามกับธรรมชาติของมัน ชีวิตของคนเรานั้น ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้สงบตลอดเวลา แต่ถูกออกแบบมาให้เรียนรู้ เรียนรู้จากความสุข เรียนรู้จากความทุกข์ เรียนรู้จากความสงบ และเรียนรู้จากความวุ่นวาย ถ้าความสงบคือปลายทาง แปลว่าชีวิตจะต้องหยุด ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการเรียนรู้ ไม่มีการเติบโต แต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ไม่ใช่เพราะพระองค์อยู่ในความสงบตลอดเวลา แต่เพราะพระองค์เข้าใจทุกสภาวะ เข้าใจว่าความสุขไม่เที่ยง เข้าใจว่าความทุกข์ไม่ถาวร เข้าใจว่าความสงบก็ไม่ใช่ของเรา เมื่อใจเข้าใจเช่นนี้ ความสงบจึงเกิดขึ้น โดยไม่ต้องเรียกหา ลองคิดดู เวลาที่คุณกำลังตั้งใจทำอะไรบางอย่าง เช่น ฟังเพลง ทำงาน หรือมองท้องฟ้า ในช่วงเวลานั้น คุณไม่ได้พยายามจะสงบ แต่ใจกลับสงบเอง นั่นเพราะในขณะนั้น จิตไม่ได้ต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ได้เรียกร้องให้มันเป็นอย่างอื่น ความสงบจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องไล่ตาม แต่เป็นผลข้างเคียงการไม่ขัดแย้งกับความจริง ปัญหาคือ เราอยากสงบ แต่ไม่อยากยอมรับชีวิต อยากมีสันติ แต่ไม่อยากเผชิญความจริง อยากหลุดพ้น แต่ยังอยากเลือกเฉพาะสิ่งที่ถูกใจ นี่เอง คือความทุกข์ที่แฝงอยู่ในการแสวงหาความสงบ ในพระสูตรหลายแห่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตที่ยังแสวงหา ย่อมยังไม่พบ เพราะการแสวงหา หมายถึงการรู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่พอ ยังขาด ยังผิดพลาด แต่ความจริงคือ สภาวะของชีวิตในแต่ละขณะ สมบูรณ์ในแบบของมันอยู่แล้ว แม้กระทั่งความฟุ้งซ่าน ก็เป็นธรรมชาติของจิตที่กำลังแสดงเหตุ ถ้าเรามองมันด้วยความเข้าใจ มันจะสอนเรามากกว่าที่เราคิด ความสงบจึงไม่ใช่รางวัล แต่เป็นบทเรียน ไม่ใช่ที่หมาย แต่เป็นครู ครูที่บอกเราว่า เมื่อไม่ยึด ใจก็เบา เมื่อไม่ฝืน ใจก็ว่าง และเมื่อใจว่าง ปัญญาจึงมีที่ยืน หลายคนกลัวว่า ถ้าไม่แสวงหาความสงบ ชีวิตจะวุ่นวายตลอดไป แต่ในความจริง ยิ่งแสวงหา ยิ่งกดดัน ยิ่งคาดหวัง และยิ่งผิดหวัง การปฏิบัติธรรมไม่ใช่การหนีจากโลก แต่เป็นการอยู่กับโลกอย่างไม่หลง ไม่หลงสุข ไม่กลัวทุกข์ ไม่ติดสงบ เพราะแม้แต่ความสงบก็ยังเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ถ้าเรายึดมัน เราจะทุกข์เมื่อมันหาย แต่ถ้าเราเรียนรู้จากมัน เราจะไม่กลัวเมื่อมันผ่าน ความสงบจึงเป็นเหมือนสะพาน ไม่ใช่บ้าน เป็นทางให้ข้าม ไม่ใช่ที่ให้อยู่ และผู้ที่เข้าใจเช่นนี้ จะไม่รีบร้อน ไม่กังวล ไม่โทษตัวเอง เมื่อใจไม่สงบ เพราะเขารู้ว่าทุกสภาวะกำลังทำหน้าที่ของมัน และทั้งหมดนี้กำลังพาเขาเข้าใกล้ความจริง ทีละก้าว
ความสงบที่หลายคนใฝ่หา มักถูกวาดภาพไว้ว่า เป็นภาวะที่ไม่มีความคิด ไม่มีอารมณ์ ไม่มีสิ่งใดรบกวน แต่ถ้าเราพิจารณาให้ลึกลงไป เราจะพบว่า ความคิดนั้นเอง คือความคิดที่เกิดจากอัตตา อัตตาที่อยากควบคุม อัตตาที่อยากเลือก อัตตาที่อยากให้ชีวิตเป็นไปตามภาพในใจ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เกิดจากการเข้าไปยึดถือ ว่าสิ่งนั้นควรจะเป็นอย่างไร เมื่อใจอยากสงบ ใจจึงไม่ยอมรับความไม่สงบ และเมื่อไม่ยอมรับ ใจจึงดิ้นรน ดิ้นรนเพื่อจะหนี ดิ้นรนเพื่อจะเปลี่ยน ดิ้นรนเพื่อจะลบล้าง การดิ้นรนนั้นเอง คือความทุกข์ที่ละเอียดที่สุด หลายคนปฏิบัติธรรมมานาน แต่ยังรู้สึกว่าตัวเองไม่ก้าวหน้า ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดีพอ แต่เพราะเขาเอาความสงบ มาเป็นมาตรวัดคุณค่าของตัวเอง วันที่ใจสงบ รู้สึกว่าตัวเองดี วันที่ใจฟุ้ง รู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว นี่คือกับดักของการปฏิบัติ ที่พระพุทธเจ้าเตือนเอาไว้เสมอ เพราะตราบใดที่เรายังแบ่งแยก ว่าสงบคือดี ไม่สงบคือไม่ดี ตราบนั้นเรายังไม่เห็นความจริง ความจริงคือ ทั้งสองอย่างเป็นเพียงสภาวะ ไม่มีตัวตน ไม่มีเจ้าของ เมื่อใจเริ่มเข้าใจตรงนี้ การปฏิบัติจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เราไม่พยายามทำให้ใจสงบ แต่เริ่มฟังใจ ฟังโดยไม่ตัดสิน ฟังโดยไม่แก้ไข ฟังโดยไม่เร่งรัด และเมื่อใจได้รับการฟัง มันจะค่อยๆคคลาย โดยไม่ต้องบังคับ ลองสังเกตดู เวลาที่คุณมีใครสักคน รับฟังคุณอย่างแท้จริง ไม่สอน ไม่ตัดสิน ไม่เร่งให้คุณเปลี่ยน ใจคุณจะเริ่มเบาเอง แม้ปัญหายังไม่หาย จิตก็เช่นกัน มันต้องการการรับฟังมากกว่าการควบคุม การเจริญสติไม่ใช่การทำให้ใจว่าง แต่คือการรู้ว่า ตอนนี้ใจเต็มไปด้วยอะไร
และการรู้โดยไม่เข้าไปเป็น คือจุดเริ่มต้นของปัญญา พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ผู้ใดเห็นเวทนาเป็นเวทนา เห็นจิตเป็นจิต เห็นธรรมเป็นธรรม ผู้นั้นย่อมไม่ยึด ไม่ยึดไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึก แต่แปลว่าไม่หลงเชื่อ ไม่หลงเชื่อว่า อารมณ์คือเรา ความคิดคือเรา ความสงบคือเรา เมื่อไม่หลงเชื่อ ใจก็ไม่ต้องปกป้อง ไม่ต้องผลักไส ไม่ต้องรักษาภาพลักษณ์ ความสงบจึงเกิดขึ้นอย่างธรรมชาติ เหมือนน้ำที่ใสเมื่อไม่ถูกรบกวน แต่ถ้าเราคอยกวน คอยเขย่า คอยตรวจสอบ ว่าน้ำใสพอหรือยัง น้ำจะไม่มีวันใส ชีวิตของคนเราก็เช่นกัน ยิ่งคอยถามว่า ฉันสงบหรือยัง ใจก็ยิ่งไม่สงบ เพราะคำถามนั้นเต็มไปด้วยความอยาก ความอยากแม้จะดูดี แต่ก็ยังเป็นตัณหาที่ผูกใจไว้กับอนาคต แต่ธรรมะอยู่ที่ปัจจุบัน ไม่ใช่พรุ่งนี้ที่สงบกว่า ไม่ใช่วันหนึ่งที่ว่างกว่า แต่คือขณะนี้ที่กำลังเป็นอยู่ แม้ขณะนี้จะเต็มไปด้วยความคิด ก็ยังเป็นขณะปัจจุบันที่สมบูรณ์ในตัวมันเอง ถ้าเรารู้จักอยู่กับมัน โดยไม่ผลักไส ตรงนี้เองที่ความสงบเริ่มแสดงบทบาทในฐานะทางผ่าน ทางผ่านที่สอนให้เราเห็นว่า ทุกสิ่งมาแล้วก็ไป ไม่ว่าจะสุข ไม่ว่าจะทุกข์ ไม่ว่าจะสงบ และผู้ที่เดินผ่านความสงบ โดยไม่ยึด จะไม่กลัวความวุ่นวาย เพราะเขาเห็นแล้วว่า แม้ความสงบก็ไม่ใช่ที่พึ่งสุดท้าย ที่พึ่งสุดท้ายไม่ใช่สภาวะใด แต่คือปัญญาที่เห็นตามจริง ปัญญาที่รู้ว่าใจไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างใด เพื่อจะเป็นอิสระ อิสระไม่ได้แปลว่าสงบตลอด แต่อิสระจากการต้องเป็น และเมื่อต้องเป็น ใจก็เบา โดยไม่ต้องพยายาม นี่คือความสงบที่ไม่ต้องรักษา และไม่ต้องกลัวว่าจะหายไป
เมื่อเราเริ่มมองเห็นว่า ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ต้องครอบครอง ใจจะค่อยๆคคลายจากความพยายาม ที่เคยกดทับตัวเองมาโดยไม่รู้ตัว หลายคนไม่รู้ว่า ความเหนื่อยล้าที่แท้จริง ไม่ได้มาจากงาน ไม่ได้มาจากปัญหา แต่มาจากการพยายามเป็นคนที่สงบตลอดเวลา พยายามคิดดี พยายามไม่โกรธ พยายามไม่ทุกข์ พยายามไม่ฟุ้ง และเมื่อพยายามมาก ใจก็ยิ่งตึง พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราปฏิเสธความเป็นมนุษย์ ไม่เคยสอนให้เราฝืนธรรมชาติของจิต แต่สอนให้เรารู้จักมัน รู้จักความโกรธ โดยไม่เป็นความโกรธ รู้จักความกลัว โดยไม่หนีความกลัว รู้จักความวุ่นวาย โดยไม่จมอยู่ในความวุ่นวาย
การรู้จักเช่นนี้ไม่ต้องอาศัยความสงบเป็นเงื่อนไข เพราะแม้ในความวุ่นวายก็ยังมีสติได้ นี่คือจุดที่สำคัญมาก เพราะถ้าเราคิดว่าต้องสงบก่อนจึงจะเห็นธรรม เราจะรอไปตลอดชีวิต แต่ถ้าเราเข้าใจว่าทุกสภาวะคือห้องเรียน ไม่ว่าจะเสียงดังหรือเงียบ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ชีวิตทั้งชีวิตจะกลายเป็นการปฏิบัติ บางคนเข้าใจผิดว่า การปฏิบัติธรรมคือการแยกตัวออกจากโลก แยกจากผู้คน แยกจากความวุ่นวาย แต่ในความเป็นจริง พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสรู้เพราะหนีโลก แต่เพราะเข้าใจโลกอย่างลึกซึ้ง เข้าใจว่า โลกไม่ได้เป็นอย่างที่ใจอยากให้เป็น และใจที่อยากควบคุมโลก คือรากของทุกข์ เมื่อเข้าใจตรงนี้ ใจจะเริ่มวาง ไม่ใช่วางโลก แต่วางความคาดหวังต่อโลก และเมื่อความคาดหวังเบาลง ความขัดแย้งภายในก็เบาลง ความสงบจึงเกิดขึ้นเอง โดยไม่ต้องเรียกหา ความสงบในลักษณะนี้ไม่ใช่ความสงบที่เปราะบาง ไม่ใช่ความสงบที่ต้องปกป้อง แต่เป็นความสงบที่อยู่ร่วมกับเสียง อยู่ร่วมกับปัญหา อยู่ร่วมกับความไม่แน่นอน เหมือนทะเลลึก ที่แม้ผิวน้ำจะมีคลื่น แต่ข้างล่างอย่างนิ่ง คนจำนวนมากเห็นแต่ผิวน้ำจึงคิดว่าทะเลวุ่นวาย แต่ผู้ที่เคยดำน้ำจะรู้ว่าความลึกนั้นไม่ได้ถูกรบกวนง่ายๆ จิตของเราก็เช่นกัน คิดคือคลื่น อารมณ์คือคลื่น เหตุการณ์คือคลื่น ถ้าเราเผลอคิดว่าเราคือคลื่น เราจะขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา แต่ถ้าเราเริ่มเห็นว่าเราคือพื้นที่ที่คลื่นเกิด ไม่ใช่คลื่นเอง ใจจะเริ่มนิ่ง โดยไม่ต้องให้คลื่นหาย นี่คือการเปลี่ยนมุมมอง จากการจัดการสภาวะ มาเป็นเข้าใจสภาวะ และนี่เองคือหัวใจของพุทธธรรม ความสงบในมุมมองนี้จึงไม่ใช่เป้าหมาย แต่เป็นผล ผลของการไม่หลง ผลของการไม่ฝืน ผลของการไม่แบกตัวตน เมื่อเราไม่แบกว่า ฉันต้องสงบ ใจก็หยุดกดดันตัวเอง และเมื่อใจไม่ถูกกดดัน ความสงบก็เกิดขึ้นอย่างอ่อนโยน บางครั้งมันอยู่ไม่นานแล้วก็หายไป แต่ผู้ที่เข้าใจเขาจะไม่ตกใจ เพราะเขารู้ว่าหน้าที่ของเขาไม่ใช่รักษาความสงบ แต่คือรักษาความเข้าใจ ความเข้าใจว่าอะไรเกิดก็รู้ อะไรดับก็เห็น ไม่ต้องยึด ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องเลือก นี่คือความอิสระที่ลึกกว่าความสงบ อิสระจากการต้องควบคุมจิต อิสระจากการต้องเป็นคนดีตลอดเวลา อิสระจากการต้องได้ผลลัพธ์ทางจิตใจ เมื่อใจอิสระ แม้อยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอน ก็ยังไม่ทุกข์ และเมื่อไม่ทุกข์ ความสงบก็เพียงแขกที่มาเยือนไม่ใช่เจ้าของบ้าน แขกมา เรารู้ แขกไป เราก็รู้ ไม่ยินดีเกิน ไม่เสียใจเกิน นี่คือท่าทีของใจที่เริ่มเข้าใกล้ความจริง และความจริงนั้นไม่ต้องการความสงบตลอดเวลา แต่ต้องการความซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เมื่อใจซื่อสัตย์ปัญญาจะทำงาน โดยไม่ต้องบังคับ
และเมื่อปัญญาเริ่มทำงาน เราจะพบว่า แท้จริงแล้ว ความสงบไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลเกินเอื้อม มันอยู่ตรงนี้ อยู่กับการยอมรับ อยู่กับการไม่ฝืน อยู่กับการเห็นโลกตามที่มันเป็น แต่สิ่งที่ทำให้เราไม่สงบ คือการพยายามบิดเบือนความจริง พยายามให้สิ่งที่ไม่ควรเกิดหายไป พยายามให้สิ่งที่ควรจะอยู่คงอยู่ตลอดไป แม้ความพยายามนั้นจะดูดี ดูเหมือนเป็นความเพียร แต่ถ้าหากมีอัตตาแอบแฝง คือพยายามเพราะอยากได้ผลลัพธ์บางอย่าง มันก็ยังเป็นตัณหาในอีกรูปแบบหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า การปฏิบัติธรรมคือการเรียนรู้ที่จะไม่ยึดมั่นในผล คือการลงมือโดยไม่หวังผล การมีสติรู้โดยไม่หวังให้สภาวะเปลี่ยน และเมื่อไม่หวังใจก็เป็นกลาง และความเป็นกลางนี้เองคือฐานของความสงบที่แท้จริง ไม่ใช่สงบเพราะไม่มีอะไรเกิด แต่สงบแม้อะไรก็เกิด คล้ายกับภูเขาใหญ่ที่ตั้งมั่นอยู่กลางพายุ ไม่ได้เพราะพายุไม่มี แต่เพราะภูเขาไม่ได้ไหวตามลม เราเองก็สามารถเป็นเช่นนั้นได้ เมื่อไม่เอาใจเข้าไปผูกกับคลื่นอารมณ์ เมื่อไม่เอาความเป็นเราเข้าไปเป็นเจ้าของของสิ่งที่เกิด ในทุกๆวันเราเผชิญกับเรื่องราวนับไม่ถ้วน บางวันมีเรื่องดี บางวันมีเรื่องหนัก แต่สิ่งหนึ่งที่เรามักลืม คือแต่ละเหตุการณ์นั้น มันผ่านมาและจะผ่านไป มันไม่เคยอยู่กับเราได้นาน สิ่งที่อยู่คือการยึดติดของใจเราเอง ใจที่ไม่อยากให้มันเกิด ใจที่อยากให้มันอยู่ ใจที่กลัวว่ามันจะกลับมา ทั้งหมดนั้นคือตัวเราที่หลงอยู่กับอดีตและอนาคต หลงอยู่กับภาพในความคิดมากกว่าความจริงตรงหน้า แต่เมื่อเราค่อยๆฝึก ค่อยๆเห็น ใจจะเริ่มเชื่อง เริ่มวาง เริ่มเบา และในที่สุดจะมีจุดหนึ่งที่เราไม่ต้องตั้งคำถามกับความสงบอีก ไม่ต้องถามว่าทำไมยังไม่สงบ เมื่อไหร่จะสงบ จะสงบตลอดไปได้ไหม เพราะใจรู้แล้วว่ามันไม่จำเป็นต้องสงบเสมอไป จึงไม่ทุกข์เมื่อไม่สงบ
ตรงนี้เองคืออิสรภาพทางจิตใจที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ ไม่ใช่การมีสภาวะดีตลอด แต่คือการไม่กลัวสภาวะใดเลย เพราะเมื่อไม่กลัว ใจก็ไม่ต้องหลบ ไม่ต้องปกป้อง ไม่ต้องแสร้งเป็นอะไร ใจที่ไม่ต้องเสแสร้งคือใจที่เป็นอิสระ และใจที่อิสระจะจุดจากพัก ไม่ใช่พักจากโลก แต่พักจากความอยาก พักจากการแสดง พักจากความเหนื่อยของการต้องเป็นในแบบที่โลกต้องการ นี่คือจุดที่หลายคนเริ่มเข้าใจว่า ความสงบไม่ใช่ที่ปลายทาง แต่มันคือระหว่างทาง ระหว่างที่เราเดินไป มันอยู่ในทุกก้าว ถ้าเรามีสติ มีความเข้าใจ มีความเมตตาต่อใจตัวเอง แม้ในวันที่เหนื่อยที่สุด เราก็ยังวางใจได้ว่าเรากำลังฝึก ไม่ใช่เพื่อจะสงบ แต่เพื่อจะเข้าใจ และเมื่อเข้าใจ ความสงบจะไม่ใช่ของหายากอีกต่อไป มันจะเป็นเหมือนเพื่อนที่เดินร่วมทาง ไม่ต้องเรียก ไม่ต้องบังคับ แต่คอยอยู่ข้างๆ อย่างเงียบๆ ให้เราอิงพักยามใจอ่อนล้า ไม่มีใครบังคับให้ชีวิตสงบได้ทุกเวลา แต่เราทุกคนมีสิทธิ์จะเข้าใจชีวิตอย่างไม่ถูกกับมันได้ ความเข้าใจนั้นจะค่อยๆ ขุดรากความกลัว รากของความดิ้นรน รากของความอยาก จนในที่สุด ไม่ว่าอะไรจะเกิด ใจก็จะค่อยๆ มั่นคง และนิ่งลึกลงไป แม้ไม่มีความสงบภายนอก แต่ภายในกลับมีสันติ ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรเกิด แต่เพราะเรารู้จักและไม่กลัวสิ่งที่เกิดอีกต่อไปแล้ว
และเมื่อใจไม่กลัวสิ่งที่เกิดอีกต่อไป มันจะเปลี่ยนจากการอยากให้ชีวิตนิ่ง มาเป็นการอยู่กับชีวิตที่ไม่นิ่งได้ เราไม่พยายามกั้นคลื่น แต่เราฝึกว่ายน้ำ ไม่ใช่เพื่อเอาชนะทะเล แต่เพื่อไม่ให้จมน้ำแห่งอารมณ์และความคิดของตัวเอง การเข้าใจว่าความสงบไม่ใช่เป้าหมาย แต่คือผลของความเข้าใจทำให้ใจคลายจากการเปรียบเทียบ ไม่ต้องเทียบกับคนอื่น ว่าเขาสงบกว่าเราไหม ไม่ต้องเทียบกับอดีต ว่าเราสงบเหมือนตอนนั้นไหม ไม่ต้องเทียบกับอุดมคติในใจ ว่าเราควรเป็นแบบใดถึงจะดีพอ เพราะเราเริ่มรู้แล้วว่า สิ่งเดียวที่ต้องทำคืออยู่กับสิ่งที่เป็นให้ดีที่สุดในขณะนั้น ถ้าวันนี้ฟุ้ง เราก็เรียนรู้จากความฟุ้ง ถ้าวันนี้สงบ เราก็ไม่หลงกับความสงบ ไม่ชื่นชม ไม่ผลักไส เพียงแต่รู้ เป็นธรรมชาติของจิตที่มาแล้วไป คล้ายลมพัดผ่านผืนไม้ ไม้ไม่ได้ยึดลม ไม่ได้รอให้ลมหาย ไม้เพียงยืนนิ่งอยู่กับที่ และยอมให้ทุกอย่างเกิดตามเหตุตามปัจจัยของมัน
ความนิ่งแบบนั้นคือความมั่นคง ไม่ใช่ความหยุดนิ่ง แต่คือความพร้อมเผชิญทุกสภาวะ และนี่คือหัวใจของธรรมะ ไม่ใช่การมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น แต่คือการมีใจที่ไม่กลัวแม้แต่สิ่งที่ไม่ดี พระพุทธเจ้าเองทรงเผชิญกับอารมณ์มากมาย มีผู้ไม่เข้าใจ มีคนกล่าวร้าย มีเสียงครหา แม้แต่พระองค์เองก็ยังต้องอดทนกับความเข้าใจผิดของผู้คน แต่สิ่งที่ทำให้พระองค์ไม่หวั่นไหว ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรเกิด แต่เพราะพระองค์ทรงเข้าใจธรรมชาติของโลก เข้าใจว่าสรรพสิ่งเปลี่ยนแปลง ความเห็นของผู้คนเปลี่ยนแปลง ใจของคนเปลี่ยนแปลง แต่ธรรมะไม่เปลี่ยน ความจริงไม่เปลี่ยน และเมื่อใจยึดอยู่กับความจริงนั้น ใจก็ไม่หวั่นไหวตามสิ่งที่เปลี่ยน ผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนจึงไม่ควรมุ่งเอาความสงบเป็นจุดหมาย แต่ควรมุ่งเอาความเข้าใจเป็นหลัก เข้าใจจิต เข้าใจโลก เข้าใจความเกิดดับของสรรพสิ่ง และเมื่อความเข้าใจนี้อย่างลึก ความสงบจะกลายเป็นเพื่อน ไม่ใช่พระเจ้า ไม่ใช่สิ่งสูงสุด แต่คือของธรรมดาที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย และหายไปโดยไม่ต้องกังวล แม้ในวันหนึ่งที่ความสงบหายไป ใจก็ยังอยู่ได้อย่างไม่ทุกข์ เพราะเรารู้แล้วว่า ใจไม่ต้องการความสงบ ใจต้องการความเข้าใจ และเมื่อความเข้าใจกลายเป็นพื้นฐาน ใจก็จะสงบได้แม้กลางความสับสน จะเย็นได้แม้ในไฟทุกข์ จะนิ่งได้แม้ในพายุแห่งชีวิต นี่เองคือคุณค่าของการปฏิบัติธรรม ไม่ใช่เพื่อได้สภาวะ แต่เพื่อได้ปัญญา ไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนชีวิตภายนอก แต่เพื่อเปลี่ยนความสัมพันธ์กับชีวิต เมื่อเรารู้จักอยู่กับความวุ่นวายอย่างเข้าใจ เราจะไม่เรียกร้องความสงบ แต่จะเห็นคุณค่า แม้ในวันที่ชีวิตไม่เป็นไปตามใจ สุดท้าย เมื่อเรามองย้อนกลับไป จะพบว่าความสงบที่แท้จริง ไม่เคยอยู่ไกลจากเราเลย มันอยู่กับเราเสมอ ในวันที่เรายอมรับสิ่งที่เป็น ในวันที่เราไม่หลบหน้าอารมณ์ ในวันที่เราไม่ต่อต้านชีวิต ในวันที่เราไม่ต้องพยายามเป็นอะไรที่ไม่ใช่ เพราะความสงบไม่ใช่การไม่มีอะไรเกิด แต่คือการไม่กลัวสิ่งที่เกิด ไม่กลัวความเปลี่ยนแปลง ไม่กลัวความผิดหวัง ไม่กลัวการสูญเสีย และไม่กลัวแม้แต่ความไม่สงบ ใจที่ไม่กลัว คือใจที่ว่าง ใจที่ว่าง คือใจที่พร้อมจะเข้าใจ และใจที่เข้าใจ คือใจที่พบแสงแห่งปัญญา ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบครับ หากธรรมะในวันนี้ช่วยให้ใจคุณสงบลงได้แม้เพียงเล็กน้อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ธรรมะเหนือกาลเวลา เพื่อเป็นกำลังใจให้เราส่งต่อเสียงธรรมะ ให้ก้องอยู่เหนือกาลเวลา ขอให้ทุกดวงใจพบความสงบ และแสงแห่งปัญญาครับ